นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาคุยกันถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษกันหน่อยท่านผู้ฟัง เรื่องของนายนิคม ซึ่งเกิดและโตที่อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยา ตอนที่เขาเป็นเด็กในบ้านเมืองยังไม่เจริญอย่างทุกวันนี้ถนนหนทางก็มีน้อย ส่วนใหญ่ในอดีตเป็นทางเกวียนขรุขระชาวบ้านก็นิยมสัญจรทางน้ำกันเป็นหลัก บ้านเรือนจะปลูกอยู่ริมแม่น้ำลำคลอง คล้ายๆกับปัจจุบันที่ผู้คนปลูกบ้านอยู่ใกล้ถนนอย่างนั้นแหละ ในวัยเยาว์นี่พ่อแม่ส่งนายนิคมไปอยู่กับหลวงอาที่วัดในกรุงเทพตั้งใจจะให้มีที่อยู่ที่กินและที่เรียนเป็นแหล่งเดียวกัน คืออาศัยห้องใต้ถุนกุฏิหลวงอาเป็นที่อยู่กินข้าวก้นบาตรของท่าน แล้วก็ร่ำเรียนในโรงเรียนประชาบาลซึ่งเป็นของวัด นายนิคมหายเงียบไปอยู่ในเมืองหลวงพักใหญ่ ตอนกลับมาบ้านเกิดนี่โตเป็นวัยรุ่นแล้วรูปร่างสูงใหญ่สูงโย่งเลย แปลกตรงที่ไม่มีความรู้ติดตัวประกาศนียบัตรอะไรสักใบก็ไม่มี นิสัยใจคอเคยร่าเริงแบบเด็กท้องนาก็เปลี่ยนไปเป็นเกะกะเกเร วางตัวอยู่เหนือกว่าญาติพี่น้องและชาวบ้านทั้งหลาย ประมาณว่าเขาผ่านความเจริญมาแล้วรู้จักอะไรต่อมีอะไรดีกว่าพวกบ้านนอกคอกนาเยอะ คนที่ในนิคมคบหาสมาคมด้วยส่วนใหญ่เป็นอันธพาลหมู่บ้านอื่น แต่ละคนที่พามาเที่ยวบ้านนี่หน้าตาน่ากลัว ในนิคมพอจะรู้ว่าบ้านไหนต้มเหล้าไว้ดื่มกินเอง ก็ย่องไปขุดเอามาเลี้ยงดูปูเสื่อเพื่อนๆบ้านใครเลี้ยงไก่ไว้ก็จับหนีบติดซอกแขนเอาไปเชือดคอ ต้มน้ำร้อนถอนขนลงหม้อแกง พืชผักสำหรับ ผักทอดแกงต้มมันก็ดึงเอาจากที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ ถ้าเจ้าของเห็นเข้าในนิคมก็จะเอตโรใส่อย่างไม่เกรงใจ ทำนองว่าของแค่นี้หวงนะบะ อะ อยู่เฉยๆไม่สบายต้องเจอดีซะก่อนถึงจะชอบใช่ไหม ชาวบ้านร้านตลาดในเกรงใจพ่อแม่ในนิคมซึ่งเป็นคนดีมีศีลธรรม อีกทั้งไม่อยากจะมีเรื่องกับหนุ่มวัยรุ่นไร้ความคิดข้าวของก็เสียหายไม่มากก็เลยปล่อยเลยตามเลยไม่เอาเรื่องเอาราว การรวมตัวเป็นกลุ่มใหญ่ของนายนิคมกับเพื่อนหมู่บ้านใกล้เคียงนี่สร้างความเดือดร้อนให้คนในท้องถิ่นมากขึ้นเรื่อยๆแรกๆก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่หยิบฉวยเหล้าและสัตว์เลี้ยงไปทำกับแกล้ม ต่อมาก็เริ่มลักขโมยบ้านไหนเลี้ยงเป็ดเอาไว้เป็นฝูง เป็ดโตได้ที่เขาจะเอาไปขายที่ตลาดในเมืองปรากฏว่าในนิคมกับพวกย่องมาต้อนเอาเป็ดไปซะก่อนในตอนกลางคืน โดยทำร้ายคนเฝ้าเป็ดจะสลบเหมือด คนเฝ้าก็จำไม่ได้ว่าโดนใครทำร้ายเพราะว่าพวกที่มานะมีผ้าคาดหน้าโผล่แต่ลูกตาเท่านั้นเนี่ย ใช่แต่สัตว์ขนาดเล็กนะแม้สัตว์ขนาดใหญ่เช่นวัวควายและหมู ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ช่วยทำนาหรือว่าขาย นายนิคมกับพวกก็จะดอดมาตอนกลางคืนจูงวัวจูงควายไปทีละตัวสองตัว เอาไปขายให้พ่อค้าตำบลอื่นหรืออำเภออื่นทำเอาชาวบ้านทุกข์ร้อนนอนไม่หลับ ต้องคอยตื่นดูสัตว์เลี้ยงอยู่เสมอทั้งนี้ก่อนนายนิคมจะกลับ มาจากกรุงเทพในเรื่องขโมยไม่เคยชุกชุมอย่างนี้ ชาวบ้านต่างก็สงสัยว่านายนิคมนี่แหละไปได้วิชาดีประเภทวิชาโจรมาจากเมืองหลวง แต่พูดไปก็ไม่มีหลักฐานผูกมัดตัวนายนิคม อันที่จริงคนกรุงเก่าอยุธยานี่เขาก็เก่งกล้าไม่กลัวใคร แต่ว่าไอ้ความขุ่นข้องหมองใจก็ต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่านายนิคมกับพวกร่วม10ชีวิตนี่เกาะกลุ่มกันเหนียวแน่น ใครจะกล่าวหานายนิคมต้องคิดหน้าคิดหลังหน่อย เนื่องจากแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้เหมือนผีป่าซาตานในคราบมนุษย์มีเรื่องกันเมื่อไหร่ ไม่เจ็บแค้นถึงขั้นล้างตระกูลให้เหี้ยนเตียนก็ คนที่ไปมีเรื่องนั่นแหละจะถูกฆ่าล้างโคตรเสียเอง ไม่นานต่อมาพวกนายนิคมก็วางตัวใหญ่โตเหนือชาวบ้าน วัดวาอารามจัดงานสมโภชเฉลิมฉลองประจำปีมีการละเล่นต่างๆสร้างความบันเทิงให้แก่คนดูเช่นหนังตะลุงลำตัดลิเกรำวงหนังกลางแปลง แก๊งของนายนิคมนี่ก็จะไปสนุกสนานอยู่ที่เวทีรำวง ซึ่งมีวงดนตรีบรรเลงเป็นจังหวะเร้าใจหนุ่มเน่าสาวสวย เผอิญหนังกลางแปลงที่อยู่ข้างเคียงดันเปิดเครื่องขยายเสียงกลบเสียงดนตรี นายนิคมไม่พอใจขึ้นมาก็เลยชวนเพื่อนๆทำลายจอหนังไล่กระทืบนักพากย์คนดูหนังขุ่นเคืองก็ส่งเสียงโห่ไล่ แทนที่จะนึกอายกลับเรียกพรรคพวกลงจากเวทีรำวง หยิบฉวยไม้ใกล้มือไล่ทุบตีชาวบ้านที่มาดูหนังหัวร้างข้างแตกไปตามๆกัน โชคดีที่สมภารเจ้าอาวาสพาตำรวจมาระงับเหตุทันท่วงที กระนั้นชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าเสนอหน้าแจ้งความจับพวกวัยรุ่นเพราะกลัวความดิบเถื่อน รู้ด้วยว่าคดีทำร้ายร่างกายไม่ใช่คดีร้ายแรงต่อให้ติดคุกก็ไม่นานพวกมันพ้นโทษออกมาเมื่อไหร่พลเมืองดีที่ปากพล่อยชี้ตัวคนร้ายจะตายเสียเอง เหตุการณ์คราวนั้นทำให้แก๊งนายนิคมนี่กำเริบเสบสารยิ่งกว่าเก่า กลางดึกคืนหนึ่งร้านเถ้าแก่ขายของโชห่วยในหมู่บ้านถูกโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้าปล้น จับเถ้าแก่กับลูกกับเมียแล้วก็คนใช้มัดกับเสาเรือน ขู่ให้บอกที่ซ่อนเก็บซ่อนทรัพย์สินเจ้าเถ้าแก่ก็ปากแข็ง บอกเงินทองเอาไปฝากธนาคารหมดแล้ว ไอ้โจรคนหนึ่งรูปร่างสูงโย่งคล้ายนายนิคม เอาเชือกมาผูกคอลูกคนเล็กของเถ้าแก่แล้วโยงเชือกไว้กับขื่อหลังคา จะดึงเชือกขึ้นไปเดี๋ยวนั้นเถ้าแก่กลัวลูกตายก็รีบปริปากบอกที่ซ่อนทรัพย์สิน โจรได้เงินทองของมีค่าไปหมดแล้วยังอุตส่าห์ฉุดคร่าลูกสาวคนโตไปเป็นตัวประกัน รอจนโจรไปแล้วเถ้าแก่ถึงได้กล้าตะโกนให้คนช่วย ชาวบ้านรวมตัวกันไล่ตามพวกโจรเพราะถือว่าเรื่องใหญ่จะต่างคนต่างอยู่ไม่ได้แล้ว สมัยนั้นโรงพักอยู่ไกลจากหมู่บ้านหลายกิโลเมตร เส้นทางสัญจรก็ต้องอาศัยเรือเป็นพาหนะหวังพึ่งตำรวจคงตั้งหมู่บ้านอยู่ไม่ได้แน่ๆชายฉกรรจ์ชาวบ้านติดตามโจรถึงรุ่งสางระหว่างทางก็พบเจอลูกสาวเถ้าแก่นอนร้องไห้เสื้อผ้าฉีกขาดหมด ไม่ต้องถามก็รู้ ว่าโดนพวกโจรมันข่มเหงรังแกอย่างน่าสมเพช ปรากฏว่าลูกสาวจำหน้าโจรที่ข่มขืนไม่ได้เพราะว่ามันมืดมากพวกโจรมีผ้าขาวมาโพกหัวปิดหน้ามิดชิด โผล่แต่ลูกตาอย่างเดียวถ้าให้เดาก็ยากจะเดา แต่ก็อยากจะเดาว่าหนึ่งในพวกโจรนะต้องเป็นนายนิคมเนื่องจากรูปร่างสูงโย่งผิดผู้ผิดคน ทั้งในหมู่บ้านกับหมู่บ้านใกล้เคียงไม่มีใครสูงมากเท่ากับหมอนี่ ความชอกช้ำของลูกสาวเถ้าแก่สร้างความโกรธแค้นให้กับนายตำรวจหนุ่มยศร้อยตำรวจเอกเป็นที่สุดเพราะว่าเธอเป็นคนรักของเขา กำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ เขาก็ทำใจให้ยอมรับของเหลือเดนโจรไม่ได้ก็จริงแต่สิ่งที่ทำได้และจะต้องลงมือทำก็คือ ตามล่าพวกโจรแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ผู้กองก็หารือกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเป็นความลับวางแผนกุเรื่องขึ้นว่า นายปไหลขายที่ดินในกรุงเทพได้1 ไร่ กำลังจะเดินทางกลับบ้านพร้อมเงินก้อนใหญ่มีการจัดงานเลี้ยงเพื่อนบ้านที่สนิทกันเพื่อฉลองความร่ำรวย แผนดำเนินเป็นขั้นเป็นตอนให้ดูสมจริง มีการส่งตัวนายปไหลไปอยู่ที่อื่นพักหนึ่ง ราวครึ่งค่อนเดือนถึงได้กลับเป่าร้องเชิญชวนพรรคพวกมากินเลี้ยงฉลองความรวย ระหว่างทางผู้กองก็นำตำรวจนอกเครื่องแบบไปซุ่มคอยอยู่ในป่าอย่างเงียบเชียบ จะกี่วันกี่คืนไม่สำคัญเพราะเชื่อมั่นว่าพวกโจรจะต้องได้ยินข่าวนี้ไม่ช้าพวกมันจะต้องยกมาปล้นแน่ๆในที่สุดตอนกลางดึกคืนหนึ่ง พวกโจรก็ยกมาจริงๆอย่างคาด แต่ไม่รู้ว่าทั้งบนเรือน ใต้ถุนสูงแล้วก็ราวป่ารอบบ้านน่ะเป็นตำรวจปลอมตัวมาทั้งสิ้น พวกโจรก๊กนี้ใช้ดาบเป็นอาวุธหัวหน้าโจรร่างสูงโย่งผู้เดียวมีปืนสั้นติดตัวหนึ่งกระบอก ขณะที่ฝ่ายตำรวจมีอาวุธปืนยิงเร็วครบมือ ตำรวจยิงโจรที่ฮึดสู้ตายไปเพียงหนึ่งศพโจรที่เหลือก็วางอาวุธยอมให้จับกุมแต่โดยดี ปรากฏว่าโฉมหน้าที่เปิดออกก็คือนายนิคมกับเพื่อนนั่นเอง ผู้กองเสียดายที่มันไม่ฮึดสู้อย่างไอ้คนที่ถูกยิงตายก็ได้แต่ใส่กุญแจมือนำตัวไปขึ้นศาล ยังดีเวลานั้นพวกมันอายุเกินความเป็นวัยรุ่นไปแล้วเค้นสอบปากคำก็ให้ทราบว่าคดีเก่าที่บ้านเฒ่าแก่ถูกปล้นเป็นฝีมือพวกมัน ก็เลยรวมทั้งสองคดีส่งฟ้องศาล ศาลสถิตยุติธรรมพิจารณาแล้วพิพากษาโทษจำคุกคนละ20 ปี ทีนี้ชาวบ้านที่เคยอยู่ร้อนนอนทุกข์เพราะพิษสงของแก๊งนายนิคมมาหลายปี เมื่อติดคุกเข้าตารางยกแก๊งทั้งชาวบ้านที่นายนิคมเกิดและโตมาทั้งชาวหมู่บ้านใกล้เคียงก็เลี้ยงฉลองการติดคุกของพวกมันมีเพียงบ้านพ่อแม่ของนายนิคมเท่านั้นสลดหดหู่ใจอุตส่าห์เลี้ยงดูดีไม่เคยสอนให้ชั่ว เผลอๆแค่ตอนส่งไปอยู่กรุงเทพหน่อยเดียวเท่านั้นกลับไปคบเพื่อนชั่วได้วิชาโจรกลับบ้าน แต่ว่าการติดคุก20 ปีแบบไทยๆไม่นานอย่างที่คิด ถ้าทำตัวอยู่ในโอวาทผู้คุมก็จะได้รับการเสนอชื่อพระราชทานอภัยโทษเป็นรายปี ลักษณะคล้ายปูนบำเหน็จรางวัลให้นักโทษนี้ไม่สร้างปัญหา นายนิคมก็เลยติดคุกอยู่เพียง8 ปีเศษก็ได้รับอิสรภาพ วันออกจากคุกในอายุยังไม่เต็ม30ซะด้วยซ้ำชาวบ้านนอนตาหลับกันมาพักใหญ่เริ่มหนาวหนาวร้อนร้อนไปตามกัน โดยเฉพาะบ้านนายปไหลที่เคยให้ความร่วมมือวางแผนจับโจรคราวนั้น บ้านที่ดีใจมีหลังคาเรือนเดียวคือบ้านพ่อแม่ของนายนิคมผู้เป็นพ่อพยายามเคลียร์กับชาวบ้านว่า บัดนี้ลูกชายนายนิคมนี่กลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ที่เคยหลงผิดไปเพราะหูมืดตาบอดตามเพื่อนวัยรุ่นในเมืองหลวง นายนิคมให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าจะทำมาหากินสุจริตขอให้ชาวบ้านวางใจได้ จากนั้นเพื่อทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเชื่อสนิทใจว่าลูกชายตัวกลับตัวได้จริงๆ พ่อแม่ก็พานายนิคมไปอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดท้ายหมู่บ้าน ทำนองว่าถ้าไม่ใฝ่ดีจริงแท้แน่นอนคงจะไม่บวชให้เสียเวลา ปรากฏว่าบวชเสร็จนายนิคมได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดในหมู่บ้านใกล้กันซึ่งมีเพื่อนที่ร่วมติดคุกบวชอยู่หลายคน เด็กวัดพบเห็นพฤติการแล้วก็แอบไปเล่าให้ญาติพี่น้องฟัง ว่านักบวชแก๊งนี้ไม่มีความเป็นพระอยู่ในตัวเลยสักราย แต่ละวันนี่กินข้าวสามมื้อเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ตกเย็นนี่สั่งเด็กวัดให้วิ่งไปซื้อเหล้ามาตั้งวงดื่มมันบนกุฏิ แถมให้ซื้อลาบซื้อไก่ย่างส้มตำมาเป็นกับแกล้ม เรื่องข้อวัดปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเจริญภาวนาอะไรเหล่านี้เป็นกิจของสงฆ์ซึ่งแก๊งอลัชชีไม่เคย ข้องแวะด้วย ที่อ้างว่าสำนึกตัวขอเป็นคนใหม่ความจริงจะร้ายหรือว่าเลวกว่าเก่าด้วยซ้ำไป เนื่องจากออกจากคุกคราวนี้ดันทำตัวชั่วช้าในวัดวาอารามโดยปลอมปนมาบวช ทั้งที่ใจเนี่ยไม่เคยนึกอยากเป็นพระ เด็กวัดคนไหนไม่ยอมรับใช้อลัชชีแก๊งนี้ก็จะโดนเตะเป็นอย่างน้อย จนเด็กวัดและพระสงฆ์องค์เณรคล้ามเกรงไปตามๆกัน ในที่สุดท่านสมภารต้องลงทุนก้าวลงจากกุฏิแวะไปหารือกับพ่อแม่ของอลัชชีปลอมบวช ขอร้องให้พาลูกสึกไปเสียจากผ้ากาสาวพัสเสียเถอะ ขืนบวชต่อไปทั้งคนบวชและคนที่บวชให้มีหวังตกนรกไม่ได้ผุดได้เกิด พ่อแม่เคารพนับถือท่านสมภารถ้าเรื่องไม่มีมูลความจริงท่านคงไม่แวะมาหารือถึงบ้าน ตกลงยอมไปขอร้องลูกให้สึกออกมาเป็นฆราวาสตามเดิม การลาสึกของนายนิคมเป็นเหตุให้เด็กวัดหลายคนเดือดร้อนต้องหนีจากหมู่บ้านไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด เพราะนายนิคมประกาศจะเอาเลือดหัวมาล้างตีนโทษฐานใส่ร้ายเขาลับหลัง ฝ่ายนายปลายที่เคยเป็นสายให้ตำรวจ เวลานี้ผู้กองมือปราบคนนั้นย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นแล้ว นายปลายรู้ตัวว่าชะตาขาดแน่ถ้าขืนอยู่ต่อไปก็เลยอพยพครอบครัวย้ายถิ่นฐานไปอยู่นิคมสร้างตนเองจังหวัดลพบุรี ขอพึ่งบารมีจอมอิทธิพลผู้ยิ่งใหญ่ ถึงจะอยู่ในสภาพหนีเสือปะจระเข้ก็ยังดีกว่าเสี่ยงการ เจอการตามล่าจากแก๊งขี้คุกขี้ตาราง ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ชาวบ้านหวั่นกลัวกันว่าแก๊งอดีตโจรจะรวมตัวกันอาละวาดภาคสองนี่ให้มีเหตุบังเอิญอย่างหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือนายนิคมไปพบเจอเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่คนสวยคนงามอะไรนักแต่ประมาณว่าถูกสเปคเขาทุกอย่างนายนิคมก็เลยเที่ยวตามจีบเอาจริงเอาจัง เด็กสาวคนนี้ก็นึกพอใจนายนิคมเหมือนกับบุพเพสันนิวาสร่วมสร้างกันมาแต่ชาติปางก่อน ด้วยความรักอย่างล้นเหลือเด็กสาวจะพูดจะชี้แนะอะไรนายนิคมเป็นต้องฟังเชื่อฟังทำตามทุกอย่าง ครอบครัวเด็กสาวมีอาชีพเป็นชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เมื่ออยากเป็นเขยชาวนาก็ต้องเลี้ยงควายพาควายไปไถนาเกี่ยวข้าวขยันขันแข็งทั้งที่บ้านตัวเองมีเรือกสวนไร่นาหลายไร่ไม่เคยช่วย ชาวบ้านรู้เห็นเข้าก็อนุโมทนาสาธุนึกภาวนาให้เด็กสาวมัดใจจอมอันธพาลให้อยู่หมัดว่าอย่างนั้น ซึ่งก็มัดได้สำเร็จจริงๆต่อมาได้แต่งงานอยู่กินกันที่บ้านพ่อแม่ฝ่ายหญิง ทำตัวอยู่ในโอวาทเมียอย่างสัตย์ซื่อเมียห้ามขาดไม่ให้ทำชั่วก็เชื่อฟังโดยดี แถมห้ามพรรคพวกว่าจะเสือกมาเกะกะที่หมู่บ้านอีกนะเพราะว่าเมียเขาไม่ชอบ เพื่อนครามเกรงก็เชื่อฟังหายเงียบไปก่อกรรมทำเข็ญที่หมู่บ้านอื่นแทน การเป็นเสือสำนึกบาปหรือว่าเสือถอดเล็บเป็นเรื่องดีชาวบ้านทั้งหลายนอนตาหลับไม่ต้องสะดุ้งผวา แต่อย่างไรก็ตามกฎแห่งกรรมยังคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ใครก่อกรรมทำเข็ญไม่ช้าก็เร็วกรรมนั้นก็จะต้องตามสนอง ไอ้เรื่องจะมาสร้างกรรมดีในภายหลัง กรรมดีนั้นมันก็มีกรรมดีตอบแทนถัดไปในการข้างหน้าเหมือนกัน จะคิดว่าเอากรรมดีมาหักกลบลบหนี้กับกรรมชั่วในอดีตนั้นไม่ได้เพราะกฎแห่งกรรมนี่ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมตรงไปตรงมาอย่างสูงสุด พระท่านถึงได้สั่งสอนไว้ว่ากรรมชั่วแม้เพียงนิดหน่อยห้ามใจได้ก็รีบห้ามเสียอย่าทำกรรมชั่วซะเลยจะดีกว่าไม่งั้นถึงเวลากรรมชั่วตามสนองต่อให้สำนึกเสียใจยังไงก็สายเกินแก้เสียแล้ว นายนิคมถอดเขี้ยวเล็บหันมาเป็นพลเมืองดีนานหลายปีจนลูก3 คนโตเป็นเด็กวัยรุ่น ปู่ย่าตาทวดและแม่ก็ช่วยอบรมให้มีนิสัยสงบเสงี่ยมเป็นคนทำมาหากินเลิกเรียนกลับถึงบ้านก็ช่วยทำงานบ้านแล้วก็งานในไร่นาสาโท ช่วงเวลาดีๆอย่างนั้นอีกด้านหนึ่งของเมืองไทยที่นิคมสร้างตนเองจังหวัดลพบุรี นายปล่ไปตั้งเนื้อตั้งตัวเป็นคนพอมีพอกินอยู่ที่นั่น ชั่วโมงนั้นโลกทางวัตถุนี่เจริญกว่าตอนที่เขายังหนุ่มแน่นมากมีถนนหนทางเชื่อมระหว่างจังหวัดแทนการสัญจรด้วยเรือ คนลพบุรีก็จะแวะไปเยือนอยุธยาก็ไปได้ค่อนข้างสะดวก ลูกๆของนายปลาย เติบใหญ่ในสิ่งแวดล้อมอันตรายหล่อหลอมจิตใจให้กล้าแกร่งเป็นนักเลงทุกคน ลูกนายปลายก็จดจำฝังใจเรื่องที่นายนิคมบุกปล้นบ้านพ่อ ถึงจะติดคุกชดใช้กรรมแล้วแต่พอตอนพ้นโทษมาก็ขู่อาฆาตจนพ่อต้องอพยพครอบครัวหนีลูกๆ 3-4 คนที่เป็นนักเลงก็อยากจะลองดีแก้เผ็ดนายนิคมเสียบ้าง วันหนึ่งก็ชวนกันเดินทางกลับมาที่บ้านผักไห่ภูมิลำเนาเดิม มาฟื้นฟูที่รกร้างซึ่งเคยเป็นของพวกตน ครั้นปลูกบ้านสร้างเรือนเป็นหลักแหล่งแล้วคนเหล่านี้ก็ชวนกันแวะไปอวดนักเลงแถวบ้านพ่อตานายนิคม ฝ่ายลูกๆนายนิคมถูกเลี้ยงให้สงบเสงี่ยมมาเจอนักเลงตัวจริงมากินเหล้าที่ร้านค้าใกล้บ้านเมาเข้าไปก็ขุดเอาเรื่องเก่าๆสมัยพ่อแม่ของตนยังหนุ่มขึ้นมาด่าประจาน เลือดวัยรุ่นก็ร้อนฉ่าขึ้นมาก็เลยเข้าไปประท้วงแทนพ่อ ฝ่ายลูกนายปล่ก็รู้ว่าพวกที่มาถามเนี่ยเป็นลูกนายนิคมก็เลยเตะต่อยซะพอบอบช้ำฝากแผลไปให้นายนิคมดูต่างหน้า นายนิคมเห็นความบอบช้ำของลูกเลือดคลั่งในอดีตก็ฉีดพล่านก็ปราดออกจากบ้านไปเผชิญหน้า ท้าลูกคนโตของนายปล่มาแทงกันตัวต่อตัวแบบลูกผู้ชาย ลูกนายปล่นี่ผ่านศึกเสือเหนือใต้มาโชกโชนประกอบกับยังหนุ่มแน่นวัยฉกรรจ์ การดวลมีดก็เลยเลือกแทงชายวัย50เศษได้ตามอำเภอใจโดยไม่โดนแทงสวนเลยแม้แต่แผลเดียว เดชบุญที่คิดจะล้างอายแทนนายปล่เท่านั้นไม่คิดจะถึงกับจะฆ่าจะแกงนายนิคมถึงได้รอดชีวิต โซซัดโซเซกลับไปรักษาบาดแผลที่บ้าน เผอิญแผลที่กลางหลังนั้นโดนเข้าที่จุดสำคัญบางอย่าง รักษาแผลภายนอกหายสนิทแล้วอาการภายในก็กำเริบขึ้นมาแทน ลักษณะมันคล้ายๆเส้นเอ็นหดตัวทำให้เดินเหินไม่สะดวกมือไม้ก็แข็งๆทื่อๆยังไงชอบกล ดูเผินๆเหมือนกับผีตายซากเดินทื่อๆลุกนั่งก็ตัวทื่อแข็ง ถ่ายหนักถ่ายเบาแต่ละครั้งก็ทุกข์ร้อนแสนสาหัส กินข้าวแต่ละคำดื่มน้ำแต่ละขัน เหมือนกำลังทำสิ่งยากเย็นแสนเข็ญอารมณ์ก็ขุ่นมัวเพราะสังขารตัวเอง ลูกเมียจะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้ก็กลด่าซะป่นปี้เป็นการระบายความหงุดหงิดของตัวเอง ไอ้เรื่องที่จะไปแก้แค้นลูกในปล่นี่ลืมไปได้เลยขนาดสุขภาพตัวเองยังสู้ไม่ไหว ซ้ำยังเอ็นยึดไม่ยอมหายสภาพโดยรวมไม่ดีไปกว่าคนเป็นอัมพฤกษ์เท่าไหร่นัก อย่าว่าแต่จะไปมีเรื่องกับนักเลงเลยเด็ก10 ขวบผลักทีเดียวก็ล้มผลึงไม่เป็นท่าแล้ว ลูกเมียก็เลยจัดทำแคร่มีพนักวางแขนให้นั่งที่ใต้ร่มไม้หน้าบ้านเพราะว่าอยู่บนเรือนไม้ใต้ถุนสูง เคยตกบันไดหัวทิ่มหลายหน จะเช็ดล้างถ่ายหนักถ่ายเบาก็สะดวกเพราะว่าอยู่ใกล้คลอง แต่ความสะดวกสบายนี้ต้องแลกมาด้วยความกลัดกลุ้มของนายนิคม เมื่อเวลานี้ชาวบ้านรู้แน่ว่าเขาหมดพิษสงโดยสิ้นเชิงแล้ว ใครเคยโดนลักขโมยวัวควายหรือว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ ใครเคยโดนเขาพาพรรคพวกไล่ชกต่อยข่มเหงรังแก และใครที่เคยโดนแก๊งของเขาปลอมตัวเป็นโจรเขาปล้นสะดม ต่างก็เล่าความชั่วเขาในนิคมให้ลูกหลานฟังจนขึ้นใจ ลูกหลานชาวบ้านทั้งหมู่เดินผ่านรั้วบ้านนายนิคมที่ทำด้วยไม้ไผ่เตี้ยๆเสมออก ต่างก็เยาะเย้ยด้วยคำพูดที่สรรมาเสียดแทงใจคนฟัง โดยเฉพาะซึ่งเท่ากับลูกเมียนายนิคมส่งเขาลงจากเรือนมานั่งฟังชาวบ้านด่าวันแล้ววันเล่า ครั้นถูกกลด่าหนักเข้าโดยทำได้อย่างเดียวคือนั่งฟังจะด่าตอบก็กรามแข็งขยับปากไม่คล่อง นายนิคมก็เลยสติแตกนั่งด่าตัวเองเป็นพักๆคล้ายๆคนคุ้มดีคุ้มร้าย มีสติเป็นบางช่วงแล้วก็เสียสติเป็นบางขณะ ถ้าไม่บอกว่าเวรกรรมตามทัน ก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เนื่องจากในอดีตเขาเคยทำชาวบ้านให้เก็บกดความดิบเถื่อน ถึงเวลากรรมตามสนองชาวบ้านซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีลมหายใจก็ตามมาเอาคืนอย่างสมน้ำสมเนื้อ จนนายนิคมมีชีวิตที่เหมือนตายทั้งเป็น อันว่านายนิคมคนนี้คือสามีญาติห่างๆของคุณศักดาที่เล่าเรื่องนี้ คุณแม่ คุณศักดาเนี่ยมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ผักไห่ ปีที่คุณศักดายังเด็กอายุไม่ถึง10 ขวบเคยติดตามครอบครัวไปเยี่ยมเยือน บ้านญาติพี่น้องที่นั่นเคยพบเจอนายนิคมในวัย อายุเกือบ70 ปีแล้วนั่งเหม่อลอยอยู่ที่แคร่ใต้ต้นมะม่วงสภาพหัวงอกขาวผอมบักโกรกเหมือนผีตายซากที่ยังมีลมหายใจ ชั่วโมงนั้นชาวบ้านร้านตลาดเลิกก่นด่าไปนานแล้วเพราะด่าไปก็เท่ากับด่าหัวตอ เหลือไว้เพียงความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเคยมีมนุษย์มหาภัยสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอย่างหนัก ไม่เอ่ยถึงก็แล้วไปถ้าใครถามไถ่ก็ต้องเล่าให้ฟังชาวบ้านจะขุดเอาความชั่วของเขาขึ้นมาเล่าเป็นฉากฉากเหมือนกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมาวันๆโชคดีเหลือเกินที่ลูกๆของเขาเป็นคนดีมีคุณธรรมไม่เก็บกดจนลุกขึ้นมาอาละวาดแก้แค้นแทนพ่อ ครับ นั่นเป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นในอดีตครับ